บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินเยียวยาเพิ่ม 200 บาทนาน 6 เดือน เริ่ม กรกฎาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยถึงมาตรการเยียวยาโควิด-19 ระลอก 3 ซึ่งเป็นการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วน เนื่องจากสถานการณ์โควิดระลอกที่ 3 ค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะอัตราการติดเชื้อและเสียชีวิต ซึ่งในมาตรการเยียวยาคือการให้เงินค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินค่าครองชีพเพิ่มเติมเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลาทั้งหมด 6 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 จะครอบคลุมประชาชนทั้งหมด 13.65 ล้านคน นอกจากนี้ในมาตรการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ยังได้มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งในกลุ่มนี้จะครอบคลุมประชาชนทั้งหมด 2.4 ล้านคน โดยลักษณะการเยียวยาจะเป็นการเพิ่มเติมเงินให้อีกเดือนละ 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 เช่นเดียวกัน ทั้งนี้จากเดิมผู้ถือบัตรคนจนจะได้วงเงินชำระสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่ที่ 200-300 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะ 500 บาทต่อคนต่อเดือน สิทธิส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มได้รับ 45 บาทต่อเดือน